สวัสดีครับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานจ้างเหมาบริการครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก My name is กรพัฒน์ แสนสุนนท์ I am twenty-nine years old. I get to age with a Bachelor of Heritage Science from Ramkhamhaeng University. I currently work as a teacher of ชนบท Learning Center. หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านปริมาณผลงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษา สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น สิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบสาม คน รวม หกสิบเก้า คน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง จำนวนผู้รับบริการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการพัฒนาอาชีพช่างไม้พื้นฐาน สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม จำนวนผู้รับบริการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมอาสายุวกาชาด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดแปด ร้อยละของการสำรวจการรู้หนังสือและความต้องการการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเก้า จำนวนผู้รับบริการที่เข้ารับการประเมินระดับการรู้หนังสือ ประถมศึกษา สี่ คน สอง ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านคุณภาพผลงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง คุณภาพของผลงานด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษาจำนวน สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบสาม คน รวม หกสิบเก้า คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ร้อยละของนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ประถมศึกษาจำนวน สี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบ ประถมศึกษาจำนวน สี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ร้อยละของนักศึกษาที่มาพบกลุ่มเฉลี่ยต่อสัปดาห์ ประถมศึกษาจำนวน เก้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า คุณภาพของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการอบรมกลุ่มสนใจ การทำเทียนหอมสมุนไพรจำนวน สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ร้อยละของผู้จบหลักสูตรอาชีพที่นำความรู้และทักษะไปใช้ประโยชน์ โครงการอบรมกลุ่มสนใจ การทำอาหารขนมจำนวน สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด คุณภาพของผลงาน การจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน สิบแปด คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบแปด คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมกลุ่มสนใจการทำอาหารขนมจำนวน สิบแปด คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนจำนวน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบเอ็ด กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่ได้ดำเนินการ โครงการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล จัดซื้อสื่อหนังสือพิมพ์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบสอง ผลงานดีเด่น ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบสาม คุณภาพกศนตำบลตามมาตรฐานกศนตำบล สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านบริหารจัดการ มาตรฐานที่ สอง ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มาตรฐานที่ สาม ด้านการมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ สี่ ด้านการติดตาม ประเมินผลและรายงาน สาม ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านความรวดเร็ว หรือความตรงต่อเวลา ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ความรวดเร็ว หรือความตรงต่อเวลา
สี่ ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สี่จุดหนึ่ง การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ปิดไฟเมื่อเลิกใช้งาน ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้
ขอจบการนำเสนอรายงานตามตัวชี้วัด ขอขอบคุณครับ